หน้างานวันนี้นะครับอยู่ที่บ้านดอนใหญ่นะครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นงานที่เดิมใช้ปั๊มไฟฟ้าอยู่นะครับวันนี้ยกขึ้นใช้โซลาร์เซลล์แทนนะครับเป็นรุ่นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ท่อสองนิ้วนะครับเดี๋ยว ดูกับทีมงานที่หน้างานเลยนะครับ ทีมงานกำลังเตรียมงานปั๊มนะครับก็กำลังต่อสายปั๊มนะครับ แล้วก็ต่อท่อนะครับประกอบสดๆที่หน้างานนะครับเพราะอะไรเพราะงานติดตั้งเราติดตั้งทุกวันนะครับไม่มีเวลาเตรียมก็เลยต้องสดหน้างานนะครับตัวนี้เป็นบ่อเก่าปั๊มเดิมเนี่ยเป็นไฟฟ้า หนึ่งจุดห้า แรงท่อออกนิ้วสอง นะครับเป็นบ่อบาดาลห้าสิบเมตร ก็งานนี้นะครับเราก็จะหย่อนเป็นท่อสองนิ้วแทนจำนวนแปดท่อน สามสิบสองเมตรนะครับใส่ข้อต่อเกลียวนอกเกลียวในทุกท่อนนะครับ นะครับทีมงานก็หย่อนลงไปอย่างนี้นะครับขันลงไปทีละท่อนท่อนละสี่เมตรสี่เมตรนะครับ จนครบแปดท่อนสามสิบสองเมตรนะครับ สำหรับบ่อนี้ สดๆกันหน้างานอย่างนี้นะครับตั้งแต่ต่อปั๊มต่อกรอบตู้นะครับประกอบท่อ อ่าลงปั๊มเสร็จก็ เปิดลองเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับท่อสองนิ้ว สิบห้าคิวนะครับตัวนี้ปั๊ม Handuro เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับก็ทีมงานเช็คน้ำอีกทีนึงนะครับออกเต็มปากท่ออย่างนี้นะครับใสๆสวยๆเพราะว่าเป็นบ่อเก่านะครับที่ใช้ประจำอยู่แล้ว เพิ่มเติมมาคือท่อใหญ่ขึ้นนะครับเป็นท่อสองนิ้วจากเดิม เป็นท่อเล็กนิ้วสองนะครับต่อขึ้นไปที่ถังแล้วก็ไปใช้งานที่สวนนะครับแล้วก็ใช้ในบ้านด้วยนะครับ หน้างานที่บ้านดอนใหญ่นะครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็น พื้นที่ที่น้ำดีนะครับน้ำดีที่นี่ ก็มีขุ่นๆมานิดๆนะครับตอนนี้ อ่าก็ไม่ใสเลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นการที่เราลงปั๊มถอดปั๊มตัวเดิม ก็มีขุ่นบ้างนะครับ เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นต่ำก็หนึ่งชั่วโมงนะครับที่เราลอง ตัวแผ่นตัวตู้ control นะครับ ตู้ control ก็เป็น Handuro นะครับติดต่อหม้อ คานกัลวาไนซ์สี่ต้นนะครับ ตัวนี้เป็น mono สี่ร้อยสิบ วัตต์ half cut cell นะครับจำนวนสามแผง มาดูไฟนะครับ ผลิตได้อยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์โดยประมาณนะครับ โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า รอบเครื่องอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ กระแส เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าผลิตได้ดีนะครับ สองนิ้วก็ ไหล สวยนะครับ ตอนนี้น้ำใสแล้วนะครับ ก็ไหลได้สวยนะครับ คง คงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำถ้าดู นะครับ ตอนนี้เพราะว่าเป็นบ่อที่ใช้ประจำอยู่แล้ว นะครับ ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ใช้ในเกษตรด้วย เนี่ยครับ เหตุผลที่ทำไมต้องมาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ แห้งหมดนะครับ ฝั่งทางนี้ก็แห้งเหมือนกันนะครับ ต้นไม้ต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะครับ เหี่ยวใบไหม้นะครับ คนปลูกก็ทำใจไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องหาน้ำมานะครับ หาน้ำมา ช่วย หลังจากเราลองไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ไหลนิ่งๆของเขาอยู่อย่างนี้นะครับ ระหว่างทีมงานพักกินข้าว ก็ไม่หมดนะครับ ยังไงก็ไม่หมดบ่อนี้ เดี๋ยวทีมงานก็จะเข้ามาเก็บรายละเอียดงานตู้ control งานสายไฟ แล้วก็ต่อลูกลอยขึ้นถังด้วยนะครับ งานนี้ เพราะว่ามีถังก็ต้องใช้ลูกลอย ไฟฟ้าตัดน้ำเต็มนะครับ ไม่ให้น้ำล้น แล้วก็ถือโอกาสได้พักปั๊มไปด้วยนะครับ สายปั๊มแล้วก็ลอยท่อมาสีเหลือง นะครับ เช็คลูกลอยกันนะครับ งานสายแผงนะครับ ก็เก็บตามคานนะครับ
หมื่นสี่สี่ร้อย
สายปั๊มแล้วก็ขึ้นมาที่ตู้เรียบร้อยนะครับตอนนี้
มันสิพ่อบ่ค่าซ่อมหมื่นสี่สี่ร้อย
สายดินก็
เบิดตำบลอำเภออยู่
เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ รายละเอียดเกือบครบนะครับ เดี๋ยวได้เปิดลองอีกทีนึงนะครับ หลังจากเราเก็บงานสายไฟงานลูกลอย ครบ มาดูน้ำอีกรอบนึงก่อนส่งมอบนะครับ
ในคนสุโลกขาทุเรียน ม้วนนั่นหาเอา เอานี่นี่นี่
อ่า เต็มท่อนะครับ ใสสวยเลยตอนนี้น้ำสวยมากนะครับ ใสแล้วก็คงต่อขึ้นถังได้นะครับที่นี่
แสนที่แปดแล้วเนี่ย
ถังอยู่ตรงนี้นะครับ
เดียว อย่าถึงเป็นหน่วยเราห้องมือสี่
ก็ ครบนะครับส่งงานเลยนะครับที่บ้านดอนใหญ่
ได้เล่ามาก ตามหมื่นผมตรงเนี้ย
อำเภอศรีใหม่ จังหวัดอุบลนะครับ
เรื่องนี้แล้วพันอยู่ไปที่ไหน
เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์เก้า
คนมีรวยเรื่องอะไร
หนึ่งห้า นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ งานติดตั้งคุณภาพประกัน สอง ปีนะครับ พร้อมทีมติดตั้งมืออาชีพนะครับ